ครับโอเคนะครับวันนี้ก็ติดแผงเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เหลือแค่ต่อปั๊ม submerse นะครับผม ปั๊มปั๊มห้อยโขกนะครับผม ลงไป วิธีทำโครงนะครับ นี่ก็ใช้เหล็กหน้าสามนะครับ เหล็กหน้าสาม ตัวนี้ครับกำมะไนนะครับผม ก็ยึดด้วย เหล็กฉากนะครับผม ที่ยึดแผงนะครับผม นี่ครับ ก็ยังไม่ได้ต่อปั๊มนะครับผมรอปั๊มก่อนนะครับผมยังไม่ได้เอาปั๊มมาติดตั้งนะครับผม นี่ครับผมวิธียึดแผง วิธีทำโครงนะครับผมสี่แผง ความยาวก็สามเมตรนะครับผม หนึ่งเมตรคูณสามนะครับผม ความกว้างนะครับ กว้างหนึ่งเมตรยาวสามเมตรนะครับผม เดี๋ยวก็ อันนี้ก็จะยึดคู่แบบนี้เลยนะครับ สองตัว แข็งแรงครับผม ต้านลมได้นะครับผม ส่วนข้างล่างนี่ก็จะมีเทปูนนะครับผมห้าสิบเซนนะครับผม ลึกห้าสิบกว้างห้าสิบนะครับผม ก็เทปูน นี่นะครับ โครงโซล่าเซลล์นะครับผม นี่นะครับผม ก็ติดเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวรอชมตอนเสร็จนะครับผมอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวรอชมคลิปอีกทีหนึ่ง ก่อนติดตั้งปั๊มนะครับผม วันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม วิธีทำโครงโซล่าเซลล์นะครับผม ง่ายๆครับผมทำไม่ยุ่งยาก นะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ